เราก็จะกลับบ้านนะคะ แต่สิ่งที่เราเห็นก็คือ กาตรงนี้นะคะ ฝูงนี้ แล้วก็ไอ้หนุ่มรถไถนะคะนี่ ทำยังไงเราจะได้คลิปกาฝูงนี้นะคะ เยอะมากเลยดูดู เขาตามรถไถนะคะ โอ้ดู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  อาทิตย์ก็จะตกดินแล้ว เดี๋ยวจอดรถแป๊บนึงนะคะ อยากได้คลิปกา ดูนะคะ มัน จี เยอะมากเลยนะคะ ไม่ใช่นกนะคะกา ที่มองเห็นดำๆใช่หมดเลย แล้วก็ ไอ้หนุ่มรถไถ ไปแล้วไปแล้วนะคะ เขาก็ ไปหากินพวก ไส้เดือนพวกอะไรเงี้ยนะคะ ชึบ โหเยอะมาก โอ้ ไอ้ยะ เราก็กลับบ้านนะจ้า เสียเดี๋ยวไปแล้ว ไปแล้วมาแล้วอู้ต้นโน้นนะคะ ต้นไม้ต้นนั้น อู้ ใช่ใช่ใช่ หนุ่มรถไถมาใกล้แล้วนะคะ นี่นะคะ ไปส่องต้นนู้นนะครับ ไปดูใกล้ๆนะคะ ต้นโน้นจะเป็นนกทั้งนั้นเลยด้วยนะคะ เดี๋ยวจะซูมใกล้ๆเดี๋ยวนะคะ นี่บนต้นไม้ต้นนี้ โอ้โห เต็มไปด้วยเลย นกเลยนะคะโอ้โห ถ้าเราไปเขาก็จะแตกตื่นนะคะ ต้นไม้ต้นนี้ก็จะเป็นศิลปะนะคะ มองอีกทีก็จะเป็นศิลปะ นี่ ศิลปะต้นไม้ หลังภูเขามีต้นไม้ยืนไม่มีใบนะคะ บรรยากาศเป็นยังไงคะ สวยงามไหมคะ อู้ดู กาโอ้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  เยอะมากเลย นี่นะคะ เราก็จะเก็บบรรยากาศหนุ่มรถไถให้ชมอีกนิดนะคะ เดินหน้าถอยหลัง เดินหน้าถอยหลังนี่นะคะ เราจะปลูกผักปลูกหญ้าแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ทางนี้มืดแล้วนะคะ ทางนั้นคนก็จึง เดินพาหมาเดินอยู่นะคะ บรรยากาศนะคะ แต่ส่องไปที่นก นกอยู่ต้นไม้มันจะมืดมากเลย หนาวแล้วนะคะ เราจะกลับบ้านแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย Ciao ciao tutti grazie. Buona giornata ทางนี้กล้องหันไปทางนี้สว่าง แต่หันไปทางนี้มืด เราก็จะจับบรรยากาศไอ้หนุ่มรถไถแป๊บหนึ่ง บ๊ายบายนะคะ หนาวแล้วนะคะ บ๊ายบาย